ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน New Business Model และ New Regulatory Model และ 16 มาตรการด้านประกันภัยคืออะไรใครได้ผลประโยชน์ครับนี่คือมาตรการใหม่ล่าสุดของคปภ.ที่ประกาศตนเป็นหนึ่งในผู้พิชิตโควิด -19 ครับคปภ.พิชิตโควิด -19 ดร.สิทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยได้อธิบายความคิด New Business Model และ New Regulatory Model และได้แบ่งผู้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันเพื่อพิชิตโควิด -19 ออกเป็น 4 กลุ่ม 16 มาตรการครับกลุ่มที่ 1 ด้านการประกันชีวิตมีคำสั่งคปภ.พิชิตโควิด -19 4 มาตรการครับกลุ่มที่ 2 ด้านการประกันวินาศภัยมีคำสั่งคปภ.พิชิตโควิด -19 6 มาตรการครับกลุ่มที่ 3 ด้านคนกลางประกันภัยมีคำสั่งคปภ.พิชิตโควิด -19 3 มาตรการครับและกลุ่มที่ 4 ด้านกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยมีคำสั่งคปภ.พิชิตโควิด -19 3 มาตรการครับเรียกง่ายๆนะครับ 16 มาตรการนี้บรรเทาเยียวยาทั้งประกันชีวิตประกันวินาศภัยตัวแทนขายประกันและผลกระทบเกิดกับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจะทำอย่างไรครับคปภ.พิชิตโควิด -19 ดร.สิทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.บอกว่าความจริงนะครับทั้ง 16 มาตรการนี้เพื่อนๆไม่ต้องจำทั้งหมดหรอกครับเอาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆก็พอเพราะแบ่งเป็นกลุ่มๆ 4 กลุ่มอยู่แล้วเกี่ยวข้องอันไหนก็จดจำเฉพาะคำสั่งนั้นก็ได้กระผมจำเป็นต้องอ่านเต็มๆเพราะเป็นคำสั่งไม่สามารถจะย่อความได้คำสั่งมีดังนี้ครับคปภ.พิชิตโควิด -19 กลุ่มที่ 1 ด้านการประกันชีวิตมีคำสั่งคปภ.พิชิตโควิด -19 4 มาตรการครับอันนี้เป็นส่วนใหญ่ของประเทศคือผู้ที่ทำประกันชีวิตไว้กับบริษัทประกันชีวิตทั้งหลายนั่นแหละอันนี้สำคัญมากต้องฟังนะครับมี 4 มาตรการครับมาตรการที่ 1 ออกคำสั่งให้บริษัทประกันชีวิตผ่อนผันการชำระเบี้ยประกันภัยให้กับผู้เอาประกันภัยในกรณีกรมธรรม์ประกันชีวิตครบกำหนดระยะเวลาผ่อนผันการชำระเบี้ยประกันภัยระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 โดยขยายระยะเวลาการผ่อนผันออกไปอีก 60 วันนับแต่วันครบกำหนดระยะเวลาผ่อนผันเดิม มาตรการที่ 2 ออกคำสั่งให้บริษัทประกันชีวิตยกเว้นดอกเบี้ยกรณีกรมธรรม์ประกันชีวิตสิ้นผลบังคับระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 หากผู้เอาประกันภัยขอต่ออายุกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือกลับคืนสู่สถานะเดิมของกรมธรรม์ประกันชีวิตภายใน 6 เดือน มาตรการที่ 3 ออกคำสั่งให้บริษัทประกันชีวิตผ่อนผันการกำหนดอัตราดอกเบี้ยในกรณีนำมูลค่าเวนคืนมาชำระเบี้ยประกันภัยโดยอัตโนมัติหรือมีการกู้ยืมเงินตามกรมธรรม์ประกันชีวิตระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 บริษัทอาจยกเว้นหรือปรับลดดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือน มาตรการที่ 4 ออกคำสั่งให้บริษัทประกันชีวิตพิจารณาผ่อนผันให้ผู้เอาประกันภัยชำระเบี้ยประกันภัยในแต่ละงวดโดยไม่คิดดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือนในกรณีผู้เอาประกันภัยมีการเปลี่ยนแปลงงวดการชำระเบี้ยประกันภัยใดๆก็ตามหรือมีการชำระเบี้ยประกันภัยรายงวดที่น้อยกว่า 1 ปีโดยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงงวดการชำระเบี้ยประกันภัยในระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 คปภ.พิชิตโควิด -19 กลุ่มนี้สอนนะครับด้านการประกันวินาศภัยมีคำสั่งคปภ.พิชิตโควิด -19 6 มาตรการครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆที่ทำประกันอัคคีภัยบ้านเรือนโรงงานเป็นจำพวกสิ่งของนะครับไม่ใช่คนเป็นโรคภัยนะครับนั่นแหละเขาเรียกว่าวินาศภัยต้องฟังนะครับมี 6 มาตรการนะครับ มาตรการที่ 1 ออกคำสั่งให้บริษัทประกันวินาศภัยผ่อนผันการชำระเบี้ยประกันภัยของกรมธรรม์ประกันสุขภาพหรือกรมธรรม์ประกันภัยที่มีความคุ้มครองเดียวกันกรมธรรม์ประกันภัยทางทะเลและขนส่งกรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัยและกรมธรรม์ประกันภัยเบ็ดเตล็ดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 โดยให้ขยายระยะเวลาการผ่อนผันออกไปอีก 60 วันนับแต่วันครบระยะเวลาผ่อนผันเดิมมาตรการที่ 2 ออกคำสั่งให้บริษัทประกันวินาศภัยผ่อนผันเงื่อนไขการชำระเบี้ยประกันภัยโดยให้ผู้เอาประกันภัยสามารถชำระเบี้ยประกันภัยเป็นรายงวดได้สำหรับการประกันอัคคีภัยและการประกันภัยเบ็ดเตล็ดที่กำหนดไว้ในรายงานสถิติธุรกิจวินาศภัยของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยที่มีการทำสัญญาหรือมีการชำระเบี้ยประกันภัยตามสัญญาในระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 มาตรการที่ 3 ออกคำสั่งให้บริษัทประกันวินาศภัยเพิ่มเติมเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัยทางทะเลและขนส่งกรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัยหรือกรมธรรม์ประกันภัยเบ็ดเตล็ดที่กำหนดไว้ในรายงานสถิติธุรกิจประกันวินาศภัยของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยซึ่งบริษัทได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนหรือได้ออกให้แก่ผู้เอาประกันภัยก่อนคำสั่งมีผลบังคับใช้ให้ถือเสมือนว่ามีข้อความว่าในกรณีมีความเสี่ยงภัยของผู้เอาประกันภัยเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 บริษัทประกันภัยอาจพิจารณายกเลิกความคุ้มครองบางส่วนลดจำนวนเงินเอาประกันภัยหรือเปลี่ยนแปลงแผนการประกันภัยของกรมธรรม์ประกันภัยฉบับนี้ตามการเปลี่ยนแปลงความเสี่ยงเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของผู้เอาประกันภัยแต่ละรายทั้งนี้นะครับให้เป็นไปตามข้อตกลงระหว่างผู้เอาประกันภัยและบริษัทซึ่งไม่กระทบกับแบบข้อความและอัตราเบี้ยประกันภัยที่นายทะเบียนให้ความเห็นชอบโดยบริษัทจะคืนเบี้ยประกันภัยตามส่วนที่ยังไม่ได้รับความคุ้มครองให้แก่ผู้เอาประกันภัยทั้งนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 มาตรการที่ 4 ออกคำสั่งให้บริษัทสามารถขยายระยะเวลาเอาประกันภัยสำหรับการประกันภัยรถยนต์ทั่วเพศที่ยังมีผลคุ้มครองได้ตั้งแต่ 30 วันแต่ไม่เกิน 90 วันโดยไม่เรียกเก็บเบี้ยประกันภัยเพิ่มเติมมาตรการที่ 5 ออกคำสั่งให้ผู้เอาประกันภัยและบริษัทอาจตกลงลดหรือเปลี่ยนแปลงความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ทั้งหมดหรือบางส่วนตามการเปลี่ยนแปลงความเสี่ยงภัยเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์การใช้รถยนต์ของผู้เอาประกันภัยแต่ละรายได้โดยให้เป็นไปตามแบบข้อความกรมธรรม์ประกันภัยและอัตราเบี้ยประกันภัยที่นายทะเบียนให้ความเห็นชอบไว้แล้วโดยบริษัทจะคืนเบี้ยประกันภัยตามส่วนที่ยังไม่ได้รับความคุ้มครองให้แก่ผู้เอาประกันภัยครับมาตรการที่ 6 ออกคำสั่งให้บริษัทประกันวินาศภัยอาจระงับความคุ้มครองชั่วคราวตามกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุเดินทางสำหรับธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์หากผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวได้แจ้งความประสงค์จะขอระงับความคุ้มครองชั่วคราวตามเหตุจำเป็นต้องหยุดประกอบธุรกิจเป็นการชั่วคราวอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 โดยไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน 2564 และเปลี่ยนแปลงวันสิ้นสุดความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัยโดยขยายออกไปตามระยะเวลาที่มีการระงับความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัยโดยไม่เรียกเก็บเบี้ยประกันภัยเพิ่มเติมครับคปภ.พิชิตโควิด -19 กลุ่มที่ 3 ด้านคนกลางประกันภัยมีคำสั่งคปภ.พิชิตโควิด -19 3 มาตรการครับเรียกง่ายๆก็เซลขาประกันที่เวลาโทรศัพท์มาหาเพื่อนๆหลายคนไม่อยากเสวนาด้วยแต่ตอนนี้ต้องคุยกับเขาแล้วนะครับเพราะเขาจะเป็นผู้สื่อสารผลประโยชน์กับเรามี3มาตรการครับ มาตรการที่ 1 ออกประกาศให้หน่วยงานจัดอบรมซึ่งเคยได้รับความเห็นชอบการจัดอบรมหลักสูตรขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนนายหน้าประกันชีวิตหรือตัวแทนนายหน้าประกันวินาศภัยผ่านสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ e-learning แล้ว ตามประกาศที่สิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2563 สามารถขอจัดอบรมในหลักสูตรดังกล่าวได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 โดยผู้ขอรับการอบรมต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านหลักสูตรความรู้เกี่ยวกับการประกันชีวิตหรือการประกันวินาศภัยมาแล้วมาตรการที่ 2 ออกประกาศขยายระยะเวลาให้หน่วยงานจัดอบรมซึ่งเคยได้รับความเห็นชอบการจัดอบรมหลักสูตรขอต่ออายุใบอนุญาตเป็นตัวแทนนายหน้าประกันชีวิตหรือตัวแทนนายหน้าประกันวินาศภัยผ่านสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ e-learning ออกไปจากเดิมที่สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2563 เป็นสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2564 มาตรการที่ 3 ออกประกาศให้ผู้ประสงค์ขอรับและขอต่อใบอนุญาตเป็นตัวแทนนายหน้าประกันภัยสามารถยื่นขอรับและขอต่อใบอนุญาตผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้คปภ.พิชิตโควิด -19 และกลุ่มที่ 4 ด้านกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยมีคำสั่งคปภ.พิชิตโควิด -19 3 มาตรการครับเป็นมาตรการบรรเทาผลกระทบสำหรับลูกหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้นกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย 3 มาตรการครับผู้ที่เกี่ยวข้องต้องฟังดีๆนะครับเพราะเพื่อนๆจะได้รับผลประโยชน์จากคำสั่งนี้โดยตรงครับมาตรการที่ 1 ออกระเบียบให้พักการผ่อนชำระหนี้โดยอัตโนมัติสำหรับลูกหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้นที่ได้ทำสัญญาผ่อนชำระหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้นกับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยไว้แล้วโดยให้พักการผ่อนชำระหนี้โดยอัตโนมัติตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 และให้กลับมานะครับกลับมาผ่อนชำระหนี้ตามงวดและจำนวนเงินในสัญญาผ่อนชำระอีกครั้งนับแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 โดยไม่ถือว่าลูกหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดไม่ผ่อนชำระหนี้ในระหว่างระยะเวลาที่พักชำระหนี้นั้นทั้งนี้ไม่ให้นำเงื่อนไขระยะเวลาการผ่อนชำระหนี้ซึ่งกำหนดไว้สูงสุดไม่เกิน 2 ปีมาบังคับใช้ครับมาตรการที่ 2 ออกระเบียบให้ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ในงวดแรกออกไป 6 เดือนสำหรับลูกหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้นที่มีความประสงค์ขอผ่อนชำระหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้นนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 โดยวิธีการยื่นขอผ่อนชำระหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้นให้เป็นไปตามแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการขอรับและผ่อนชำระหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้นกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยมาตรการที่ 3 ออกประกาศเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประสงค์ขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นหรือขอผ่อนชำระหนี้ค่าเสียหายเบื้องต้นจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยโดยสามารถดาวน์โหลดแบบคำร้องจากเว็บไซต์ของสำนักงานและยื่นผ่านทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ได้คปภ.พิชิตโควิด -19 มีระยะเวลาด้วยนะครับทั้งสิ้นเดือนมีนาคมและสิ้นเดือนมิถุนายนอย่ามัวโอเอพอหมดเวลาแล้วจะหาว่าคปภ.ไม่ช่วยไม่ได้นะคปภ.ร่วมพิชิตโควิด -19 ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูนอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพจ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวัน YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านาย